จริงๆ ช่วงนี้ก็มีข่าวสำคัญในวงการมวยปล้ำออกมาพอดีนะฮะ แต่ขอยังไม่พูดถึงแล้วกันครับ เพราะว่าในคลิปนี้เป็นคิวของศึก Payback นะฮะ ศึกใหญ่ใน WWE ส่วนข่าวอื่นๆ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อๆไป วันนี้เรื่องราวใน Payback จะเป็นยังไงบ้างก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะครับผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ศึกนี้มีชื่อว่า Payback ครับจัดขึ้นที่พิตต์สเบิร์กเพนซิลเวเนียนะมีผู้เข้าชมตามรายงานแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ที่นั่งแมตช์แรกครับเป็นกรงเหล็กมาเลยนะฮะเบกกี้ลินช์เจอกับทริสตาตัสในกติกา Steel Cage เปิดมาเบกกี้ยืนมองด้วยความแค้นครับแต่ทริสตาตัสจะหนีอย่างเดียวออกทางประตูบ้างจะปีนออกบ้างไม่ได้สักทางครับเบกกี้ดักไว้หมดทริสก็ไม่มีผู้ช่วยอย่างโซอี้สตาร์กแล้วในแมตช์กรงแบบนี้จะปีนออกก็ยังไม่ได้โดนเอาหน้าเนี่ยไปอัดกับกรงซะอีกเวียงไปเวียงมาครับแล้วก็ล็อกเอาไว้คาเชือกทริสตาตัสเห็นว่าหนีไม่ได้แล้วนะก็เปลี่ยนใจกลับมาสู้แล้วก็ได้เปรียบจนได้ทริสเล่นงานอยู่นานเลยครับสักพักหนึ่งเนี่ยก็เจอเบกกี้โต้กลับจับแบกกระแทกกรงจะใส่ Disarm Her ตามน้ำครับแต่ไม่ได้นะฮะลุกมาแลกกันต่อต่างฝ่ายต่างจับหน้าโขกกับลูกกรงเบกกี้ลินช์แรงดีกว่าครับยังยืนไหวส่วนทริสเนี่ยล้มไปแล้วเบกกี้ก็ปีนขึ้นเชือกแล้วก็ทิ้งขาใส่แต่ยังไม่ชนะคราวนี้ทั้งสองคนปีนเชือกไปบ้างครับแล้วทริสตาตัสใช้เบกกี้ลินช์เป็นฐานนะฮะจะเหยียบออกไปเบกกี้ก็ไม่ยอมครับตามลากมาไว้ได้แล้วก็ power bomb ลงมาแทนสู้กันต่อครับทริสตาตัสเองก็ได้โอกาสใส่ท่า Widow Peak บ้างนะฮะแต่ก็ยังกดไม่ถึงสามทริสตาตัสจะต่อด้วย Stratusfaction ครับแต่เบกกี้ก็แก้ได้แล้วก็สวนกลับด้วย Twist of Fate สุดท้ายเนี่ยเบกกี้ก็มาโดน Stratusfaction จนได้ครับทริสตาตัสเห็นโอกาสจะปีนหนีอยู่แล้วแต่เบกกี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ดึงขาไว้ทีนี้ทั้งคู่ปีนขึ้นไปบนเชือกครับทริสตาตัสจับคอฟาดลงมาแต่ก็กดได้แค่สองเท่านั้นต่างฝ่ายก็ต่างไปปีนอยู่บนสุดของกรงทั้งคู่แล้วนะครับตอนนี้ทริสตาตัสได้อัดเบกกี้ตกลงไปครับแล้วเธอก็ข้ามไปอยู่ที่ด้านนอกของกรงเหลือแค่ทิ้งตัวลงมาก็จะเป็นผู้ชนะได้แล้วแต่มันไม่ง่ายแบบนั้นครับเพราะเบกกี้ก็ไม่ยอมนะฮะปีนตามขึ้นไปแล้วก็ลากกลับมาทีนี้กลายเป็นว่าทริสตาตัสเนี่ยค้างนะฮะตัวห้อยลงมาแต่ขายังติดอยู่บนกรงชั้นบนสุดเบกกี้ก็เลยดึงกลับมาทั้งตัวแล้วก็จัดการครับใส่ท่า superplex ลงมาจากชั้นบนสุดของกรงกดนับหนึ่ง สองก็ยังไม่สามทีนี้ทริสตาตัสเปลี่ยนแผนครับจะออกทางประตูบ้างก็คลานไปถึงประตูแล้วนะฮะเบกกี้มาดึงขาไว้โซอี้สตาร์ก็เลยมาช่วยและต่างฝ่ายก็ต่างดึงครับยื้อแย่งตัวทริสกันอีกฝั่งจะให้ออกอีกฝั่งจะให้อยู่เบกกี้ได้แรงกว่านะฮะก็ไม่ยอมก็ดึงขาทริสกลับเข้าไปในกรงตัวเองจะออกบ้างโซอี้ยืนอยู่ก็เลยปิดประตูฟาดหน้าเบกกี้ซะเบกกี้โดนรวบกดครับแต่ก็ยังไม่ถึงสามนะฮะก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็สวนกลับไปด้วย Manhandle Slam กำลังจะชนะได้อยู่แล้วครับโซอี้สตาร์ทนไม่ไหวนะต้องเข้ามาช่วยเพราะมันไม่มีแพ้ฟาวอยู่แล้วโซอี้ก็มาถ่วงเวลาให้ทริสปีนออกครับเบกกี้ลินช์ไหวตัวทันครับเธอก็เลย เคลียร์กับโซอี้สตาร์คให้ได้ก่อน แล้วก็ปีนตามทริสตาตัสไปใส่ Manhandle Slam จากบนกรงเลยนะฮะ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ กดนับ สาม เป็นฝ่ายชนะ หลังจบแมตช์ครับเบกกี้ลินช์กลับไปแล้วนะฮะ ส่วนทริสตาตัสกับโซอี้สตาร์คยังยืนเถียงกันอยู่ในกรง สุดท้ายก็แตกคอกันแล้วครับ ทริสไล่โซอี้นะ แต่โซอี้ขอเคลียร์ โดนหยามมากๆเข้าก็จับทริสใส่ ซี สามร้อยหกสิบ เป็นอันว่าสองคนนี้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย แมตช์ต่อมาครับ The Miz เจอกับ แอล เอ Knight นะฮะ แต่คนที่ออกมาก่อนเลยเนี่ย กลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างจอห์นซีนาครับ และเขาก็ประกาศต่อหน้าแฟนๆในพิตสเบิร์กบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยเคยทำมามากมายหลายอย่างแล้วบนสังเวียนมวยปล้ำแต่ยังไม่เคยเป็น host เลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นไหนๆมาที่พิตสเบิร์กก็จัดซะหน่อยนึง ขอเป็น host ให้กับรายการนี้ แล้วก็ประกาศเป็นกรรมการพิเศษให้กับแมตช์นี้ด้วย The Miz ออกมาแบบขัดใจเลยครับ แล้วก็บอกว่าจอห์นซีนาแกมันห่วยแตกจะทำหน้าที่นี้ไม่ได้หรอก เพราะว่า The Miz คนนี้เนี่ยมีประสบการณ์มากมายในฐานะที่เป็นพิธีกรมาแล้วซีน่าก็เลยถามกลับไปว่าแล้วมีอะไรแนะนำ The Miz ก็เลยบอกว่าอย่างแรกนะอย่ามาทำตามใจตัวเองในแมตช์ของฉัน แล้วก็พูดจาล้อเลียนกันไปกันมาครับ ยังไง The Miz ก็จะไม่ยอมให้ซีน่ามาเป็นกรรมการ แต่ไม่ต้องพูดมากแล้วนะ เพราะว่า แอล เอ Knight ออกมาซีน่าก็ใส่เสื้อกรรมการเตรียมแล้ว แมตช์เริ่มครับ The Miz เดินหนีนะฮะไม่ยอมขึ้นปล้ำ แอล เอ Knight ก็ต้องไปเชิญขึ้นมาเชิญดีๆไม่ยอมก็ต้องไปลากคอใช้กำลังมาซะหน่อย ทีนี้พลิกสถานการณ์กลายเป็น The Miz ไล่กระทืบบ้างครับมีชิงเหลี่ยม Skull Crushing Finale กันไปแลกกับท่า บี เอฟ ที นะฮะแต่ไม่สำเร็จกันทั้งคู่ The Miz ก็กลิ้งหนีไปนอกเวทีครับ แอล เอ Knight ก็ไปตามกลับมาแล้วก็จับหน้าฟาดโต๊ะบรรยาย The Miz สวนกลับแล้วก็เอาหน้าไปฟาดที่กั้นคนดูบ้าง จะวิ่งชนครับเจอเสยหลุดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกลับไปสู้กันบนเวทีต่อ The Miz อัด แอล เอ Knight ติดมุมแล้วครับจอห์นซีน่าก็มากันออกไปนะฮะทีนี้ แอล เอ Knight ทำบ้างจอห์นซีน่าก็มากันเขาออกไปตามกติกาเหมือนกันแต่ แอล เอ Knight ดูจะไม่พอใจครับก็หันไปยืนเถียงกับจอห์นซีน่า The Miz ฉวยโอกาสนี้ครับเข้ามาอัดที่ด้านหลังแล้วก็กุมความได้เปรียบอยู่สักพักเตะล่อเป้าใส่ แอล เอ Knight เลยครับแต่เท้าสุดท้ายเนี่ยวืดก็เลยเจอสวนกลับจับฟาดทีนี้ แอล เอ Knight ได้สวนกลับชุดใหญ่เลยนะฮะแต่เขาก็ยังไม่ชนะเหมือนกันทางด้าน The Miz มีโอกาสใส่ ดี ดี ที กดนับ หนึ่ง สอง ยังไม่ได้ สาม ก็ปล้ำกันต่อไปหาผู้ชนะไม่ได้ครับมีแค่เกือบเท่านั้นนะฮะยังนับไม่ถึง สาม สักทีหนึ่ง The Miz ขี้โกงครับจับรวบกดแล้วก็มีเอามือไปจับเชือกต่อหน้าต่อตากรรมการอย่างจอห์นซีน่าเลยเห็นกันจะจะซีน่าก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาโกงกันแบบนี้ไม่ได้ลุกขึ้นมายืนเถียงกันครับ แอล เอ Knight ก็มาชิงเหลี่ยมได้อีกนะฮะหลบไปหลบมาจอห์นซีน่าเกือบโดนลูกหลงครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า The Miz เนี่ยได้โอกาสใส่ Skull Crushing Finale ท่าไม้ตายเรียบร้อยแล้วครับกดนับ หนึ่ง สอง แต่ยังไม่ถึง สาม นะ The Miz ถึงกับช็อกเลยทีนี้ The Miz คิดอะไรไม่ออกแล้วครับก็เลยขอล้อเลียนจอห์นซีน่าดีกว่าจะทำท่าแบบ Five Knuckle Shuffle มัวแต่ล้อเลียนครับทาง แอล เอ Knight เด้งขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็จัดการทิ้งศอกใส่แล้วก็ต่อด้วยท่าไม้ตายอย่าง บี เอฟ ที ครับทีนี้จบเลยนะกดนับ สาม เป็น แอล เอ Knight ครับชนะไปได้ตอนจบแมตช์เนี่ย แอล เอ Knight ก็เดินลงไปคุยกับรุ่นใหญ่อย่างจอห์นซีน่าแล้วก็จับไม้จับมือกันด้วย แมตช์สั้นๆครับ เรมิสเตริโอป้องกันแชมป์ ยู เอส กับออสตินเซียรี่ เปิดมาเนี่ยเซียรี่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะฮะ แต่ความรวดเร็วความเก๋านี่ต้องยกให้เรครับ ซึ่งพอเรอายุมากๆเข้าเนี่ยเรี่ยวแรงก็สู้คนหนุ่มไม่ได้อยู่แล้ว เรโดนจับฟาดไม่กี่ทีก็จุกแล้วครับในช่วงต้นแมตช์ เรมิสเตริโอเนี่ยโดนอัดอยู่นานฝ่ายเดียวเลย จะแก้คืนก็ไม่ได้สักทีนะฮะ ถูกจับขึ้นไปบนเชือกแล้วก็ตามสูตรเลยนะ ล็อกกันไปล็อกกันมา ทางเซียรี่ก็ซนครับ เอามือไปดึงหน้ากากของเรซะงั้น แต่เรก็ไม่ยอมนะ ศอกกลับจนตกลงมาแล้วก็ตีลังกาหลังทับ ทีนี้เรมิสเตริโอฟื้นตัวมาลุยชุดใหญ่ครับ กระโดดทับอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ แล้วก็ได้เกี่ยวคอเซียรี่ลงพาดเชือกเข้าทาง six one nine ครับ แต่จังหวะเตะเนี่ยเซียรี่หลบได้ เรก็เลยสปริงตัวเข้ามาใหม่ แล้วก็เข้าทางออสตินเซียรี่ครับ เจอจับแบก แล้วฟาดลงมาเปิดทางครับ ก่อนที่จะต่อด้วย A-Town Down นะฮะ แต่เรมิสเตริโอหลุดลงมาครับ แล้วก็เตะก้านคอคืนไป ทำเอาออสตินเซียรี่เนี่ยหลุดออกไปนอกเวที แต่เขาก็ม้วนตัวกลับมาได้แล้วก็ถีบใส่เร เรก็เด้งเชือกแล้วก็ถีบกลับไปเหมือนกันสมน้ำสมเนื้อเลยครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเรมิสเตริโอเตะ six one nine ได้แล้วนะ เข้าเต็มหน้าของออสตินเซียรี่กำลังจะกระโดดทับตามน้ำครับ ตอนนั้นเองเจอออสตินเซียรี่ยกเข่าดักนะฮะ แล้วเซียรี่ก็ใช้พละกำลังครับ จับเรมิสเตริโอยกขึ้นแบกบนไหล่นะฮะ เตรียมจะใส่ A-Town Down แต่เรื่องความคล่องตัวเนี่ยต้องยกให้เรนะฮะ แวบเดียวเท่านั้นครับ เขาพลิกตัวได้แล้วก็รวบกดอย่างรวดเร็วเลย กดนับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ จบลงไปนะฮะ แมตช์นี้เรมิสเตริโอป้องกันแชมป์ ยู เอส เอาไว้ได้ โดยมีทีม แอล ดับเบิลยู โอ ครับ วิ่งแห่กันมาแสดงความยินดีด้วย แมตช์ต่อมาครับ ชิงแชมป์ Undisputed Tag Team นะฮะ Judgment Day คือ Damian Priest และ Finn Balor เจอกับ Sami Zayn และ Kevin Owens เจ้าของแชมป์ เริ่มมาเนี่ยจับคู่ลุยกันที่ด้านล่างเวทีก่อนเลยครับ เค โอ กับ Priest และ Zayn กับ Finn Balor เพราะว่านี่คือ Pittsburgh Steel City Street Fight ครับ ก็ไม่มีการแพ้ฟาวอยู่แล้ว ต่างฝ่ายต่างไปเอาอุปกรณ์เสริมมา Finn Balor เนี่ยดันไปเจอชุดเชียร์ของเจ้าถิ่นนะ ก็เลยเอามาเหยียบซะโดนโหสิครับงานนี้ ทีนี้คู่หูแคนาเดียนเนี่ยก็เอาถังมาไล่ตีทีม Judgment Day Kevin Owens ถอดเสื้อมากลายเป็นเสื้อของเทอร์รี่ฟังนะฮะ ตำนาน hardcore ที่เพิ่งเสียชีวิตไป ปลุกใจกันซะหน่อยครับ ไหนๆก็ปล้ำแบบ street fight กันอยู่แล้ว ก็เลยเอาถังไปครอบหัวฟินบาเลอร์แล้วเอาดาบเคนโดเนี่ยมาตี ยังไม่พอแค่นั้นครับ เอาโต๊ะมากางรอไว้อีก ทีนี้ฟินบาเลอร์ฟื้นตัวได้ครับ ก็เอาเก้าอี้มาตีคืน กลายเป็น เค โอ กับเซนโดนบ้างแล้วครับ จังหวะนี้ ทาง Judgment Day ก็ไปรวบรวมเก้าอี้ขึ้นมาเป็น สิบ สิบ ตัวเลยนะฮะ เป็นสงครามเก้าอี้ครับ ตีกันยับ ต่างฝ่ายต่างตีนะ เค โอ กับเซนก็ไม่ยอมตีสวนกลับไปบ้าง ฟินบาเลอร์กับเดเมียนพีสเจ็บเหลือเกินนะฮะ เดินหนีดีกว่า ก็โดนไปตามตัวกันกลับมาอีก ตอนนั้นเองครับ โดมินิกมิสเตริโอออกมาช่วย มาลอบทำร้ายกลายเป็นสามรุมสอง สามคนของ Judgment Day ก็มีความสุขกันมากครับ ยืนคุยกันวางแผนกันไม่ทันได้มองนะ หันกลับไปอีกทีหนึ่ง เค โอ กับเซนแต่งตัวรอเรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นนักฮอกกี้น้ำแข็งไปแล้วนะ ก็เอาไม้ฮอกกี้เนี่ยมาไล่ตี ส่วนไอ้เจ้าโดมินิกที่มายุ่งเนี่ยต้องจัดให้หนักๆเลยนะ เค โอ เล่นงานซะจนต้องหนีกลับไปหลังฉาก ส่วนบนเวทีครับลากมาสู้กันต่อ แต่ตอนนี้เดเมียนพีสก็ฟื้นตัวมาแล้วนะ ก็เลยจับเซมิเซนฟาดลงใส่แผงเก้าอี้เต็มๆ แล้วก็เอาถังมาไล่ทุบ ลงไปที่ด้านล่างอีกรอบนึงครับ ไปตรงที่นั่งคนดูนะ ก็ไปแลกหมัดกันนัวไปหมด เซมิเซนปีนขึ้นโต๊ะครับ แล้วก็ตีลังกาใส่จัสเมนเดย์เลย ดอมินิกกลับมาอีกแล้วครับไม่เข็ดสักทีนะฮะ โอเว่นก็เลยจัดให้ยุ่งดีนัก จับเจ้าโดมินิกเนี่ยไปนอนรออยู่บนโต๊ะครับ แล้วเควินโอเว่นก็ปีนขึ้นไปตรงที่นั่งคนดูสูงๆนะฮะ รอจังหวะได้ที่กระโดดตีลังกาหน้าลงทับเต็มๆครับ เอาให้หายซ่าไปเลย ส่วนบนเวทีเซมิเซนกำลังจะวิ่งตั้งหลักถีบครับ เดเมียนพีสก็แอบมาโยนถังดักใส่หน้า ฟินบาเลอร์รีบเข้ามากดก็ได้แค่สองเท่านั้นครับ เซมิเซนอยู่ต่อสู้คนเดียวแล้วนะฮะส่วนบนเวทีเนี่ยมีทั้งพีซทั้งฟินบาเลอร์ เซนก็อัดฟินกระแทกโต๊ะไปก่อน เควินโอเว่นขึ้นมาช่วยเพื่อนครับ มาใส่ stunner แล้วก็เตรียมให้เซนได้วิ่งถีบเต็มๆเรียบร้อยเลยนะฮะ กดนับ หนึ่ง สอง แต่ยังไม่ถึง สาม ครับ เพราะว่ามีคนมาช่วยอีกแล้ว คนคนนั้นคือลูกศิษย์ของฟินบาเลอร์ครับ เจ ดี แม็กโดนักนั่นเองทำเอาเควินโอเว่นโมโหมากๆนะ ก็เลยจับแม็กโดนักเนี่ย pop up powerbomb ลงฟาดโต๊ะบรรยาย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เรียริปลี่ก็มาช่วยอีกคนนึงนะฮะ วิ่งมารวบ เค โอ ทะลุที่กั้นคนดูไปอีก กลายเป็น ห้าต่อสอง ไปแล้วครับตอนนี้ ด้านบนเวทีฟินบาเลอร์ combo ท่าครับ ชุดใหญ่ใส่เซมิเซนนะฮะ แต่จังหวะกระโดดเหยียบเนี่ยวืด เซนก็เลยวิ่งเข้าถีบเต็มๆกดนับ หนึ่ง สอง ดอมินิกมาอีกแล้วครับ มาถึงเอากระเป๋า Money in the Bank เนี่ยฟาดใส่ข้างหลังเซมิเซนเต็มๆ ฟินบาเลอร์ไม่ต้องทำอะไรมากครับ พลิกตัวมาแล้วก็กดเลย นับ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีอะไรแล้วครับ ทีนี้เรียบร้อยนะฮะ แชมป์ tag team เป็นอันเปลี่ยนมือไปอยู่ที่ Judgment Day ครับ และทุกคนก็ได้ถือแชมป์กันอย่างทั่วถึงเลยในทีมนี้ มีคั่นรายการนะฮะ เป็น segment ของ The Grayson Waller Effect ครับ แขกรับเชิญคือโคดี้โรด มีการพูดคุยกันถึงรายการ smackdown นะฮะ โคดี้ก็ถามว่านายได้ดูศึก smackdown บ้างหรือเปล่า Waller บอกว่าเป็นโชว์โปรดเลยล่ะ โคดี้ก็เลยพูดต่อว่า smackdown ก็น่าสนใจดีนะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างต้องแก้ไข และมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะ นักมวยปล้ำคนนี้เนี่ยมาเป็นสมาชิกใหม่ของศึก Raw เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวหลักของ smackdown ด้วย เขาก็คือเจอุโซครับ และตอนนั้นเองเจก็เดินออกมา ซึ่งเขาได้ประกาศออกจาก WWE ไปแล้วนะฮะ ตามบทบาทหลังจากทะเลาะกับ Bloodline แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น roster ของศึก Raw อย่างเป็นทางการ เดินออกมาครับ เกรซันวอลเลอร์ก็ไปพูดจาดูถูกประชดประชันเจนะฮะ บอกว่าเจเนี่ยอยู่กับคู่แฝดมาตลอดทั้งชีวิต แล้วก็มี Bloodline คอยดูแลช่วยเหลือ ก็ไม่เห็นว่าจะมีความสำเร็จอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองเลย ที่โคดี้บอกว่าเป็นดีลใหญ่อะดูเหมือนจะไม่น่าใช่ซะแล้วนะ พูดไม่ทันจบครับ เจอุโซก็เตะ superkick เข้าเต็มๆ เกรซันวอลเลอร์ลงไปนอนนะฮะ ท่ามกลางเสียงเฮของแฟนๆในพิตสเบิร์ก แมตช์ต่อมาครับเป็นการชิงแชมป์หญิงนะฮะเรียริปลีย์เจอกับลาเกลโรดริเกซปกติเนี่ยเรียริปลีย์จะเป็นสายพละกำลังแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้เสมอนะวันนี้มาเจอคนตัวใหญ่กว่าแล้วซึ่งก็คือลาเกลประลองกำลังกันไปได้อย่างสูสีครับวิ่งมากระแทกเนี่ยลาเกลบอกว่าไม่สะเทือนนะฮะเรียริปลีย์ก็ท้าลาเกลไปวิ่งมาบ้างกระแทกก็ไม่ลงเหมือนกันต่างฝ่ายต่างอึดครับเรียริปลีย์จะจับเหวี่ยงลาเกลก็ไม่ขยับเลยแข็งแกร่งจริงๆนะฮะ clothesline มาก็ไม่ลงก็มีจังหวะที่เรียริปลีย์เนี่ยโดนบ้างโดนจับฟาดลงไปเต็มๆแต่เรียริปลีย์ก็ยังฉลาดครับม้วนตัวมาเตะคืนได้ทีนี้เรียริปลีย์เปลี่ยนไปใช้การทำ submission แทนลาเกลก็ไม่ยอมครับเหวี่ยงทีเดียวกระเด็นเลยนะฮะใช้พละกำลังล้วนๆในการต่อสู้ส่วนเรียริปลีย์ครับคอยตัดเล็กตัดน้อยนะฮะเล่นงานให้เสียจังหวะแล้วก็รอดักสวนกลับมีครั้งหนึ่งครับเตะเอาลาเกลเนี่ยตกเชือกเลยนะฮะแล้วก็มีให้ขาเนี่ยเกี่ยวค้างอยู่ที่เชือกด้วยเรียริปลีย์ก็สบายแล้วครับปีนไปยืนเก๊กอยู่ด้านบนไม่ทันระวังนะโดนเตะร่วงสิครับลาเกลก็เลยจับ suplex เข้ามาแต่ต้องบอกก่อนว่าน้อยมากนะที่จะเป็นแมตช์ที่เรียริปลีย์โดนยกฟาดลอยๆแบบนี้ต้องเป็นราเกลเท่านั้นที่มีพละกำลังล้นเหลือซึ่งทางเรียริปลีย์เองก็ยังมี moveset โหดๆกระโดดเข่าลอยใส่หน้าครับแต่ก็ยังกดได้แค่สองเท่านั้นเธอก็จะใส่ Riptide ปิดฉากราเกลก็ไม่ยอมครับม้วนมาได้โยนออกไปแล้วก็จับฟาดกับเชือกตามด้วย clothesline นะฮะก็ยังกดได้แค่สองเหมือนเดิมทีนี้เปลี่ยนแผนครับเธอจะฟาดลงจากเชือกบ้างก็จับขึ้นไปรอบนเชือกเส้นที่สามแล้วเรียริปลีย์แก้ได้ครับตอนที่ราเกลตกลงมาเห็นจุดอ่อนพอดีครับมีการบาดเจ็บที่ขาเรียริปลีย์ก็เลยเล่นงานเน้นที่ขาไปเลยจับล็อกแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมปล้ำกันต่อไปครับทั้งสองคนก็ลุกขึ้นมาพร้อมกันยืนจ้องหน้าแล้วก็แลกหมัดเรียริปลีย์เนี่ยโดนถีบตกเวทีไปนะฮะแต่เธอก็ยังฉลาดพอที่จะเจาะยางราเกลครับฝั่งราเกลก็โหดสุดๆจับยกขึ้นกระแทกกับเสาแล้วก็ที่กั้นคนดูด้านล่างเวทีจะชนะอยู่แล้วครับเตรียมจะเข้าไปกดนะฮะดอมินิกมาอีกแล้วครับทำเอาราเกลเนี่ยเสียสมาธิแต่ก็หมั่นไส้เหลือเกินครับเจ้าโดมินิกเนี่ยยุ่งทุกแมตช์ก็เลยจับโดมินิกยกขึ้นฟาด slam ลงไปตอนนั้นเองกลายเป็นเข้าทางของเรียริปลีย์เลยนะเห็นช่องว่างริปลีย์ก็เลยเตะเข้าไปที่จุดอ่อนตรงขาของราเกลครับแล้วก็ปิดฉากด้วย Riptide โดมินิกมาคุ้มนะฮะยอมเจ็บตัวเพื่อแลกกับการที่เรียริปลีย์ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ และแมตช์สุดท้ายวันนี้เป็นการชิงแชมป์ World Heavyweight ในคู่เอกครับเซธ freaking โรลลินป้องกันแชมป์กับนาชินสึเกะนากามูระนะฮะวันนี้นาชินก็มาแบบจัดเต็มเลยครับเพราะว่ามีตำนานชาวญี่ปุ่นที่น้าแกเคารพอย่าง The Great Muta เนี่ยมานั่งดูอยู่ในสนามด้วยเริ่มมาถึงชิงเหลี่ยมกันตามสไตล์ครับแต่บอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าทำตายียวนกวนประสาทกันสุดๆก็ได้แลกกันไปกันมาในช่วงต้นแมตช์ครับสลับกันได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะแต่เซธโรลลินเนี่ยได้แรงกว่าก็อัดตกเวทีแล้วก็ตามด้วย Suicide Dive ส่วนคิวของนาชินบ้างนะฮะก็ได้จับมาเอาเท้าเนี่ยยันติดเชือกปล้ำกันต่อไปเซธโรลลินก็แก้ได้ครับก็เลยมีจังหวะสวยๆนะฮะที่เซธเนี่ยจับยกข้ามเชือกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ Suicide Dive อีกรอบลงไปสู้กันต่อที่ด้านล่างครับเซธกำลังจะกระโดดใส่โต๊ะบรรยายแต่นาชินฟื้นตัวได้ครับก็จับเซธโรลลินฟาดใส่โต๊ะแทนนาชินก็กลับมาได้งัดใส่เซธแล้วก็มีไปเบิ้ลเครื่องนะฮะหยามใส่หน้าของเซธโรลลินทางด้านเซธโรลลินก็ทำอะไรไม่ได้กดก็ได้แค่สองเท่านั้นนาชินก็มากระโดดเข่าลอยใส่อีกท่าทางแต่ละอย่างของแกเนี่ยเหยียดหยาม สุดๆนะฮะช่วงกลางแมตช์นี้ก็กลายเป็นนาชินได้คุมเกมไปแต่อยู่ไม่นานครับเซธโรลลินก็จับจังหวะได้ปีนขึ้นเชือกตามนาชินไปนะฮะแล้วก็เกี่ยวคอฟาดลงมาช็อตเด็ดนี้ครับเซธโรลลินได้ขึ้นเชือกแล้วก็กระโดด frog splash ลงมาเต็มๆกดได้แค่สองเท่านั้นการปล้ำยังดำเนินต่อไปเซธโรลลินเริ่มหงุดหงิดแล้วครับเขกกะโหลกแล้วก็ด่าใส่นาชินก่อนที่จะ Curb Stomp แต่วืดนะนาชินลุกขึ้นมาล็อกคอแล้วก็กระโดดเข่าลอยอีกก็ยังไม่ชนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างหัวร้อนกันแล้วนะฮะงัดเอาท่าไม้ตายออกมาใช้นาชินจะใส่คินชาซาครับแต่วิ่งไปเจอเซธโรลลินดักด้วย superkick มีช็อตหนึ่งครับเซธจับนาชินตั้งหลักและจะ clothesline แต่นาชินเนี่ยใช้ skill ขั้นสุดยอดนะม้วนตัวเกี่ยวคอลงมาจับแขนครับแล้วก็ล็อกต่อเนื่องเลยนะดึงแขนเอาไว้แล้วก็ขาเนี่ยหนีบคอของเซธเจ็บปวดทรมานครับเซธโรลลินจะยอมแพ้อยู่แล้วแต่ขอฮึดก่อนเอากำลังเฮือกสุดท้ายเนี่ยจับนาชินยกฟาดแล้วก็หลุดออกมาได้ทั้งคู่ก็ตั้งหลักลุกขึ้นมาแลกหมัดกันอีกครั้งหนึ่งครับทั้งต่อยทั้งเตะสลับกันไปกันมาจนล้มไปทั้งคู่จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนเชือกจะเล่นท่ายากกันซะอีกนะครับนาชินเลยจับเซธโรลลินฟาดลงมาด้วยท่า landslide ครับนี่ก็คือท่าเด็ดอีกท่าหนึ่งเลยแต่กดนับได้แค่สองเท่านั้นก็ยังไม่ชนะตัดภาพมาอีกทีครับนาชินได้ใช้คินชาซาไปแล้วแบบระยะประชิดนะฮะตรงหลังคอของเซธทีนี้นาชินไปชาร์จพลังที่มุมเวทีครับตั้งหลักรอจะปิดฉากด้วยคินชาซาชุดใหญ่แต่เซธโรลลินเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นมาสักทีนะฮะนาชินแกเลยงงต้องเดินไปเอาเท้าเขี่ยๆทีนี้เซธเลยตบคืนกลับไปเต็มๆหน้าครับนาชินสเกะนากามุระโมโหกระทืบคืนไปเพลินเลยนะฮะมัวแต่ติดประมาทครับเซธก็หาจังหวะจนได้นะใส่ Pedigree ไปจะต่อด้วย Curb Stomp ยังไม่ได้นะฮะนาชินลุกขึ้นมาดักเอาไว้แล้วก็พลิกกันไปกันมารวบกดครับเซธโรลลินเห็นจังหวะแค่แวบเดียวเท่านั้นนะฮะนาชินกำลังก้มหน้าติดพื้นแกก็เหยียบ Curb Stomp ซะเลยครับเป็นจังหวะพลิกเกมนะฮะตอนนั้นก็ไม่ต้องชาร์จพลังอะไรมากมายเหยียบไปแบบนี้แหละปิดฉากได้เหมือนกันกดนับหนึ่ง สองและสามครับเซธโรลลินเป็นผู้ชนะป้องกันแชมป์ World Heavyweight ไว้ได้ปิดรายการ Payback และนี่คือทั้งหมดในศึก Payback ที่ผ่านมาครับ ถึงแมตช์จะไม่มากนะฮะ แต่ก็ใช้เวลาปล้ำแต่ละแมตช์กันไปพอสมควรเลยทีเดียว คิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนข่าวอื่นก็รอติดตามกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอใหม่สวัสดีครับ